ริ่มได้
เดี๋ยวเอามาจะรีวิว สับปะรด ที่มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าคุกกี้ไส้สตรอเบอรี่กวน
คุกกี้ไส้เบอรี่กวนครับ
เฮ้ยแล้วมันเป็นยังไงคะ ดูน่ากินไหม
มัน ดูน่ากิน กัดแล้ว กัดมันขาวขาวเขา เสร็จแล้วเขาก็มีไส้ไอ้บลูเบอรี่อยู่ข้างใน
สตรอเบอรี่ป่ะ
สตรอเบอรี่อยู่ข้างในนะ
แล้วรสชาติเป็นไงคะ
หวาน
หวานแล้วทำไงดีฉีกออกมาได้ไหมคะ แกะออกมาจากซองเป็นไหมคะ
ไม่ ต้องใช้กรรไกร
อ๋อ
เด็กๆใช้ไม่ได้เดี๋ยวหนีบนิ้วไปหาโรงพยาบาลเนี่ยนะ
<laughs> อ่ะต้องให้ใคร
พ่อแม่แกะให้หน่อย
อ๋อใช้แม่ละกัน โอเคได้เลย ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
ได้แล้วหยิบออกมาเป็นหน้าตาเป็นไงเนี่ย
มันเหมือนกับหนอนอยู่นะ
หนอนยักษ์เหรอ
หนอนยักษ์
หรอ
นอนดูนะครับ
ดูนะคะ โอ้
นุบนับสุดๆ
หนดหนับสุดๆ โอ้ย แล้วเป็นไงลูก พริ้มเลยไหม มีไส้ไหม
มีไส้ครับ
มีไส้ครับ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ รสชาติเป็นไงบอกหน่อยสิ
หวาน
หวาน แล้วข้างนอกหวานด้วยไหม ข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกมันก็หวาน
มันเป็นอะไรลูกแป้งเหรอ
มันคือแป้งแต่ข้างในเป็นสตรอเบอรี่
อ๋อ ขอดูข้างในหน่อยสิ อ๋อ เป็นอย่างนี้เองเหรอ
ใช่ครับ เหมือนหนอนนะครับ
หนอนหรอเหรอ
ไม่อยากสีนะ
อืม
ไม่อยากสีชมพูสีเหลืองสีม่วงสีพิงค์ สีก็สีน้ำตาล
ใช่เหรอลูก
บอกเลยนะครับ
อืม
คลิปนี้มีสอนน้ำด้วยนะครับ
ฮะอะไรนะ <laughs> คลิปนี้อะไรนะลูก มีอะไรนะคะ
มีสอนทำ
มีสอนทำ <laughs> แล้วใครจะสอน ใครสอน
คุณแม่ใหญ่
ตลกเลย <laughs> อะไรเป็นไงมั่งเนี่ย
มันจะหวานแล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่ของข้างในมันคือ สีแดง
สีแดง โอ้โห
ตัดตรงนี้
โอ้โห อืม อร่อยสุดๆ ฟินเลยไหม อืม เลอะเทอะสุดๆเลยนะ
คลิปนี้มีจะทำด้วย
เหรอ
ใช่
คลิปนี้มีสอนทำด้วย <laughs> ใครจะสอนล่ะ
ลุงป๊าป๊าไง
ป๊าป๊ายิ่งทำไม่เป็นไง
แม่อะ
คุณแม่ก็ทำไม่เก่งหรอกคุณแม่ทำอันนี้ไม่เป็นหรอก
ว้าวว้าวว้าว
อั่งเปาทำเป็นปะล่ะ
เป็น
ไหนลองบอกซิทำยังไง ก่อนอื่นทำไงคะ
ต้องใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำลงไปในไหน
ในแก้ว
แล้วไงต่อ
แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องไปหาน้ำก่อนนะ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเลยหยุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วลูก
ได้